เงียบจัดฮะ
เอ้าเป็นอีกแล้วเหรอ
โอ้ยกูหลุดอีกแล้วไอ้เหี้ยกูยังชอบ
ผมประอย่างชอบ เฮ้ยสติ๊กกันเกินไปแล้วว่ะ สติ๊กกันเกินไปแล้ว ปิดไฟก่อนไป
ให้ตายสิอยู่ๆก็แตกพ่าย
ให้ตายสิ เฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เกือบได้ เกือบได้แล้วว่ะคุณโค้ด เราเกือบได้ศพแล้ว เดี๋ยว สติ๊กกันไว้ดีกว่า ไปละ เจอกัน เอ้าขึ้นมาเจอกันอีก ไปละ เจอกัน เฮ้ย ผมนี่เดินทั่วเลยผมนี่เดินทั่วเลย ส่องกล้องหน่อย ขอส่องกล้องหน่อย ไม่มีนะ ไม่มีใครนะ เขาจะไปซ่อม ไม่ได้ไปซ่อม จ้อนยืนทำอะไรวะ จ้อนเล่นอะไรอ่ะ ทำอะไรกันเฮ้ยเขายืน3คนเลยเว้ย ไม่มีคนซ่อมไฟแล้ว เอ้าโคตร แตกแม่ง <laughs> ตอนนี้อยู่ตรงไหนก็ไม่ปลอดภัย อยู่ตรงไหนก็ไม่ปลอดภัย นิ่งแป๊บ นิ่งแป๊บ แม่3 2 1สวัสดีฮะ แดกแป้ง ทุกอย่างคืออร่อยไปหมด ขอแล้ว เดี๋ยวโค้ชต้องกินอีกหนึ่งแล้วแหละ
สีม่วงหน้าห้องไฟเจอสีม่วงหน้าห้องไฟ
มันขึ้นเหมือนกันแต่ผมกดไม่ทัน
โอ้ไม่
อ๋อใช่
ศพอยู่ตรงไหนวะ
ไม่กอด
หน้าเลยด้านหน้าเลย
เจอตรงไหน
โอ้ตายไปสี่แล้วเหรอ
ฮัลโหล
โอ้โห
หน้าห้องไฟครับ
ฮัลโหล ว่าไหนเฮีย
ฮัลโหลหน้าห้องไฟหน้าห้องไฟ
ฮัลโหลฮัลโหลมีใครได้ยินผมไหมฮัลโหล
ฮัลโหล
ได้ยินได้ยิน
ฮัลโหล
โอเค
ได้ยิน
ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินได้ยิน
ฮัลโหล
หน้าห้องไฟ
ได้ยินคุณจ้อนคุณได้ยินผมไหม
มันบั๊กกันหมดเลยป่ะเนี่ย อะไรนะ
โลโลมีใครได้ยินไหมมีใครได้ยินผมไหม
ได้ยินได้ยินโค้ด แต่ผมไม่ได้ยินน้องปะทู
ผมไม่ได้ยิน
ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้พูด
อ้าวเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหล
เอิร์ธซาวมา
โอเคมาละ
หน้าห้องไฟครับหน้าห้องไฟ
หน้าห้องไฟเลยใช่ไหม
ที่น่าสงสัย
น่าสงสัยตรงไหน
อันนึง
เราเดินกันมาสามคนอะ
บุกี้น่าสงสัย
เราเดินกันมาสามคนอะ
นั่นน่ะเห็นนะทำไมผมต้องเป็น
ใช่
first choice ที่โดนน่าสงสัย ฮะ
ใช่ผมก็พูดคุณบุกกี้น่าสงสัยเพราะว่าเมื่อกี้เราอยู่คุณโค้ดเราอยู่กันสี่คน
เดี๋ยวเพิ่งทุกคนเงียบก่อนเอิร์ธมีอะไรจะพูดไหม
ฮะ
คน report อะ
ไม่ไม่เมื่อกี้ผมเดินมากับคุณน้องปะทูกับสมชาย
เดินกันมาสาม สี่คน แล้วก็มีคุณโค้ดอีกคนหนึ่งอยู่ข้างบน
เอิร์ธนำใช่ปะ
ใช่
เอิร์ธเป็นคนนำไม่ใครเป็นคนนำหน้า
ผมเพิ่งเดินมาเลย
ผมนำหน้าผมนำหน้ามาสุด
อ่าใช่
นั่น
ที่เดินเดินเป็นกลุ่มใครเดินหน้าใครนำหน้า
ผมนำหน้าผมนำหน้า
มีใครแบบติดคุณหรือเปล่า แบบหรือว่าคุณแบบเดินฉีกมาก่อนเลย
ผมเดินมาพร้อมๆกันเลย
ใช่หรือเปล่า
คุณโค้ดก็เห็นใช่ไหมคุณเอ้ยคุณก้อนก็เห็นคุณจ้อนจะเห็นใช่ไหมตอนที่จะกด report อ่ะ
ใช่ผมเห็นปุ่ม report อยู่แต่กดไม่ทัน
ใช่ คุณก้อนกดไม่ทันใช่ไหม ใช่ไหมเราอยู่กันสามคนเมื่อกี้
พอเดินไปหน้าห้องไฟอ่ะ
แล้วก็เห็นคุณโค้ดอยู่ข้างบนคนหนึ่ง
ไอ้ลำโพงมันก็ขึ้นมา
อืม
<laughs> มีคนแยกไปคนหนึ่งเมื่อกี้ผมรู้แล้วว่าใคร เราอยู่กันสี่คนข้างบนแล้วมีคนข้างล่างอยู่คนหนึ่ง ผมคิดว่าใช่ละผมคิดว่าใช่ละ
จัดมาเลย
พวกคุณน่ะ กำลังหาฆาตกรผิดตัวล่ะ
สัญชาต สัญชาตญาณหนังสือผมมา
แต่ฉัน
ลาก่อน
มันไม่ใช่
ลาก่อนนะครับ ผมคิดว่าใช่อะเพราะเมื่อกี้อยู่กันสี่คนข้างบน
มันไม่ใช่
ใครคุกกี้เหรอ
มันไม่ใช่หรอก
แต่ทำไมก็รู้สึกว่าสงสัยสีขาวเหมือนกันนะ
ฮะ
เออ
เฮ้ย
ผมก็ตามหลังมาอยู่
เอ้ยพวกคุณหรือเปล่าหนึ่งในนั้นหรือเปล่า
ถ้ารอบเนี้ย ถ้ารอบเนี้ยโหวตถูกอะแล้วก็ต้องเราอยู่กันสามคนต้องมีอีกคนหนึ่งอะ
เมื่อกี้ตอนนี้บอกใครกันเนี่ย
อ่า
หนึ่งในนั้นหรือเปล่า
ใช่ไหม แล้วก็มีอีกคนหนึ่งอะมันต้องบอกมันต้องรู้อะ
ผมว่าไม่ใช่แล้วพวกคุณน่ะ
ตอนนี้โหวตใครโหวตคุกกี้เหรอ
ผมโหวตสีแดงครับ
ตอนนี้ผมโหวตบุ๊ก
เฮ้ย
พี่หมดเลยใช่ไหมเนี่ย
คุณจ้อนคุณจะมาทรยศผมไม่ได้ดิ คุณทำแบบนี้ไม่ได้
เปรต
เราอยู่ด้วยกันมาตั้งนาน คุณจะมาทรยศผมอย่างนี้ไม่ได้
ผมอยู่กับน้องปลาทูตลอด
ใช่เราอยู่กันสามคนตลอดใช่ไหมทั้งเกม
เออ
ความเชื่อใจอ่ะ ความเชื่อใจของเราเนี่ย
เอา
คุณจ้อนคุณเล่นลำบากกันแหละ
เฮ้ย
ฝากด้วยนะคุณจ้อน
อย่าไปเชื่อมัน
บ้าเอ๋ยกำลังเคี้ยวกรุบเลยเคี้ยวกรุบเลย รออะไรกันไม่มีใครซ่อมไฟอ๋อไม่มีใครซ่อมไฟนี่หว่ารอกดปุ่มมาแล้วแหละ ไม่มีใครไปซ่อมไฟอย่างนี้ รอกดปุ่มอะรอกดปุ่มอะตอนนี้ น่าจะรอกดปุ่มกัน เฮ้ยวันนี้แม่งโคตรกรุบเลยว่ะวันนี้กรุบจัดเลย
เอ้าเหี้ย
วันนี้แบบกรุบเลยว่ะเป็นบ่อยมากเป็นบ่อยจนไม่มีใครเชื่อใจผมแล้วเนี่ย อืม ซ่อมไฟไป เดินไปซ่อมไฟกันไป ชัดแล้วเนี่ย ชัดแล้วมั้งชัดแล้วมั้ง เฮ้ยจัดไปคุณจันเฮ้ยไม่ใช่คุณโค้ดดิเฮ้ยจัดไปคุณโค้ด เราต้องถ่วงเวลา ปิด <laughs> ถ่วงจัดถ่วงเวลาจัด ผมว่าผมน่าจะผิดแผนของโค้ดแหละ ไปหาอะไรเล่นกันหน่อยสิไปหาอะไรเล่นกันหน่อย ไปเล่นกันหน่อยสิ เฮ้ย โทษขอโทษผมมันมือไปหน่อย ผมขอโทษแล้วกันนะคุณจะกดอะไรก็แล้วแต่คุณแล้วล่ะ มีถ่วงเวลาไหมถ่วงเวลาไหม ให้ผมถ่วงอะไรอีกไหม ผมจะถ่วงแบบ เฮ้ยเขาไปไหนกันแล้ววะ ไปไหนกันแล้วไปกันแล้ว
มีอะไรจะสารภาพหรือเปล่า
ใช่ผมรอพวกคุณกดแต่พวกคุณไม่กดกันสักที
เฮ้ยผมกดทำไมผมกดไม่ได้วะ
ใช่ผมกดไม่ได้เหมือนกัน
มันขึ้นเลขเออ
กดอะไรคุณ ปุ่มสมุทฐานเหรอ
ใช่ตอนแรกทำไมกดไม่ได้
ไม่ใช่ ปุ่ม emergency อ่ะ
อ่า
ใช่
มันต้องรอนับเวลาด้วยนะ
แล้วเวลาคุณ
ก็เวลามันหมดแล้วนี่ทำไมกดไม่เข้า
ไอ้นี่ไงมัน ถ้าเกิด ฆาตกรมันไอ้นั่น
ลาก่อน
โหวตใครกันเนี่ย
<laughs> ลาก่อน
รู้ใช่ไหม <laughs> รู้ใช่ไหม
โหวตใครกันเนี่ย
<laughs> ลาก่อน
วันนี้ผมก็รู้เหมือนกัน
What?
มีอะไรจะสารภาพ
ใช่คุณ
<laughs>
เพราะเราอยู่กันสามคนทั้งเกมใช่ไหม
ก็
เอีย
ผมบอกแล้วมันมามันมา
ใช่เลย
นั่นแหละนั่นแหละ
สุดยอด
<laughs>
โมริโคโกโร่
คุณโค้ดผมมันมือไปหน่อยวะผมกดแบบมันมือมากเลยตอนผมตาย
ไงคุณรอดไปไง